มีแต่เรื่องดีจ้าพวกเธอ วันนี้เจเจมีหนังไทยแนวสืบสวนสอบสวนที่นำเสนอผ่านความดราม่าของวงการตำรวจมาชวนพวกเธอไปดูนะจ๊ะ เรื่องนี้เจเจบอกเลยนะว่าห้ามพลาด เรื่องราวของคดีฆาตกรรมสุดสยอง ซึ่งเหยื่อเป็นถึงลูกสาวของรัฐมนตรีทำให้นายตำรวจทั้งกรมต่างถูกกดดันให้รีบตามจับตัวฆาตกรให้ได้โดยเร็ว ภายในระยะเวลาเพียง สาม วันเท่านั้นนะพวกเธอ งานนี้พันตำรวจโทวสันต์นายตำรวจที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องสืบสวนนอกรูปแบบ เขาเนี่ยจะทำทุกวิถีทาง แม้กระทั่งยอมฉีกกฎหมายเองเพื่อให้ได้มาซึ่งฆาตกรที่เขากำลังตามล่า โดยมีจ่าทอง นายตำรวจสูงอายุ ลูกน้องคนสนิทที่รู้ใจและก็คอยช่วยงานอย่างเต็มกำลัง รวมไปถึงร้อยตำรวจตรีหญิงนรินทร์ที่ถูกส่งมาเข้าร่วมในทีมเพื่อปิดคดีครั้งนี้
ถ้าคุณอยากจะยัดเยียดความกัดกร่อนใส่ตัวลูกก็ตามใจนะ
เมื่อคืนเราจัดการกับฆาตกรไปแล้ว มันจะเป็นไปได้ยังไง
แต่แล้วเรื่องราวที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อฆาตกรกลับเลือกพุ่งเป้ามาที่เขา โดยโจมตีคนรอบข้าง และทำลายทุกสิ่งที่เขามี วสันต์จะทำยังไงเมื่อคดีที่เขากำลังตามล่าอยู่นั้นกลายเป็นความน่าสะพรึงกลัวที่รอเขาอยู่ ไปร่วมลุ้นกันนะจ๊ะว่าพันตำรวจโทวสันต์จะเปิดโปงความอำมหิตนี้ได้หรือเปล่า ในสารวัตรหมาบ้า วันศุกร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ เวลา สามทุ่มยี่สิบห้านาที ทางช่อง True Thai Film ช่อง หนึ่งสามเจ็ด และ สองสามหก เรื่องเนี้ยเข้มข้นสุดๆเลยนะจ๊ะ วันนี้เจเจไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย